สวัสดีบรรยากาศยามเย็นครับ อยู่กับผมช่อง YouTube พี่บ่าวก็อต6ล้อซิ่งครับผม วันนี้เทรลเลอร์เข้าเรามาดูครับว่าเป็นอะไรกันครับผม
ไปนู่นไปนี่ซ่อมนู่นซ่อมนี่ทำไม
ซ่อมจังรถอะ
ก็ขนาดรถมันยังรื้อหมดอะเบาะเบอะมันรื้อหมด
ดีดกันไง เบาะหาอะไรอย่างกับรถทัวร์มันขับกันได้ไง
รถทัวร์บ้าอย่างกับเครื่องบินเลยใช่ไหมเอียงไปเอียงมา
เอียงไม่ว่าตกหลุมทีนี่โอ้โหพี่ใจแทบขาดอ่ะ นี่ครับวันนี้อยู่กับพี่สุริยาสยอวันนะครับพี่สุริยาสายบรรทุก
อะไรวะ
เป็นไรเนี่ย
เขาไม่รู้จักหรอก ถ้าสายรั่วรู้จัก
เขาไม่รู้จักหรอกไม่มีใครรู้จักแกหรอก
น้อยไปดิในเฟซกูสายรั่วเพื่อน เป็นพัน
นี่ครับ จะพามาชมว่ารถบริษัทมีรุ่นอะไรมั่งครับ นี่ครับอิสุครับ เทรลเลอร์ครับวันนี้มารีวิวเทรลเลอร์โดยเฉพาะเลยครับ นี่ครับ บริษัทเฮงเฮงโลจิสติกครับ รถร่วม แต่ก็เป็นของไพฑูรย์เหมือนเดิมนั่นแหละครับ คันนี้จะซีรีส์500ครับผม ซีรีส์7ครับผม ว่างไม่ได้ว่างไปซ่อมครับพี่บางไฟเย็นไหมแอร์เย็นไหม
ไฟก็ต้องเย็นดีเนาะ
โอ้ยโดนไปแก้วเดียวรั่วเลยว่ะพี่บัง
โดนอะไรวะ
โดนเหล้าไปแก้วเดียวรั่วเลยผม
อ๋อนึกว่าเขาปาหัวเรา
ครับบรรยากาศยามเย็นก็จะประมาณนี้ครับ
แล้วผ้าพันเกลียวเดี๋ยวก็ลืมอ่ะ
ไม่ได้ลืม แต่ยังไม่ได้เก็บ
เดี๋ยวผมขอเก็บตังค่าบังฝุ่นที่ผมจัดบังฝุ่นไปแล้วนะครับ
บังฝุ่นเลยวะ
นี่ครับ
เก็บกับใครอ่ะ
ส่วนนี้ก็ทีมงานจะไป อยุธยาครับผม ท่อดำท่อประปาครับผม ใหญ่บิ๊กเลย นี่ครับ จะคันละรอเลยวันนี้ จัดหนักจัดเต็มกันครับผมเที่ยวนี้ บรรยากาศยามเย็นๆก็จะประมาณนี้แหละครับ เทรลเลอร์เข้าหมดก็ เมื่อก่อน รถที่แทบมีที่จอดกันทุกคันทุกวันนี้ไม่มีที่จะจอดแล้วครับ คันนี้ก็คอกพังครับผม เดี๋ยวจะต่อคอกกันใหม่ คันนี้ก็ไม่ได้เหมาคืน โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้ผมด้วยนะครับ เอาบรรยากาศยามเย็นๆวันฝนตกครับวันนี้ฝนตกด้วย โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผม